ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน อังคุตตรนิกาย เอกธัมมาธิบาลี วรรคที่สาม จุดหนึ่ง ดูกระภิกษุทั้งหลาย บุคคลคนเดียวเมื่อเกิดขึ้นในโลกย่อมเกิดขึ้นเพื่อไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล ไม่เป็นความสุขแก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความฉิบหายมิใช่ประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความทุกข์แก่เทพพยดาและมนุษย์ทั้งหลาย บุคคลคนเดียวคือใคร คือบุคคลผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิมีความเห็น วิปริต เขาทำให้คนเป็นอันมากออกจาก สัทธรรมแล้ว ให้ตั้งอยู่ในอสัทธรรม ดูกระภิกษุทั้งหลาย บุคคลคนเดียวนี้แลเมื่อเกิดขึ้นในโลกย่อมเกิด ขึ้นเพื่อ ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลไม่เป็นความสุขแก่ชนเป็นอันมากเพื่อความฉิบหายมิใช่ประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความทุกข์แก่เทพพยดาและมนุษย์ทั้งหลาย ดูกระภิกษุทั้งหลายบุคคลคนเดียวเมื่อเกิดขึ้นในโลกย่อมเกิดขึ้นเพื่อเป็นประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมากเพื่อประโยชน์ หิตสุขแก่เทพพยดาและมนุษย์ทั้งหลาย บุคคลคนเดียวคือใคร คือบุคคลผู้เป็นสัมมาทิฏฐิมีความเห็นไม่วิปริตเขาทำให้คนเป็นอันมากออกจากอสัทธรรมแล้ว ให้ตั้งอยู่ในสัทธรรม ดูกระภิกษุทั้งหลาย บุคคลคนเดียวนี้แล เมื่อเกิดขึ้นในโลกย่อมเกิดขึ้นเพื่อเป็นประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมาก เพื่อประโยชน์หิตสุขแก่เทพพยดาและมนุษย์ทั้งหลาย ดูกระภิกษุทั้งหลาย เราไม่เล็งเห็นธรรมอย่างอื่นแม้ข้อหนึ่ง ซึ่งจะมีโทษมากเหมือนมิจฉาทิฏฐินี้เลย ดูกระภิกษุทั้งหลายโทษทั้งหลายมีมิจฉาทิฏฐิเป็นอย่างยิ่ง ดูกระภิกษุทั้งหลาย เราไม่เล็งเห็นบุคคลอื่นแม้คนเดียวที่ปฏิบัติเพื่อไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลไม่เป็นความสุขแก่ชนเป็นอันมากเพื่อความฉิบหาย มิใช่ประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความทุกข์แก่เทพยดาและมนุษย์ทั้งหลาย เหมือนกับโมฆะบุรุษ ชื่อว่า มัคคลินี้เลย ดูกระภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุคคล พึงทิ้งลอบไปที่ปากอ่าว เพื่อไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความทุกข์เพื่อความเสื่อม ความพินาศแก่ปลาเป็น อันมากแม้ฉันใดโมฆะบุรุษชื่อว่ามัคคลิ ก็ฉันนั้นเหมือนกันแล เป็นดังลอบสำหรับดักมนุษย์เกิดขึ้นแล้วในโลก เพื่อมิใช่ประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความทุกข์เพื่อความเสื่อมเพื่อความพินาศแก่สัตว์เป็นอันมาก ดูกระภิกษุทั้งหลาย ผู้ที่ชักชวนเข้าในธรรมวินัยที่กล่าวไว้ชั่วหนึ่ง ผู้ที่ถูกชักชวนแล้วปฏิบัติเพื่อความเป็นอย่างนั้นหนึ่ง คนทั้งหมดนั้นย่อมประสบกรรมมิใช่บุญเป็นอันมากข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะธรรมท่านกล่าวไว้ชั่ว ดูกระภิกษุทั้งหลายผู้ที่ชักชวนเข้าในธรรมวินัยที่กล่าวไว้ดีหนึ่ง ผู้ที่ถูกชักชวนแล้วปฏิบัติเพื่อความเป็นอย่างนั้นหนึ่ง คนทั้งหมดนั้นย่อมประสบบุญเป็นอันมากข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะธรรมท่านกล่าวไว้ดีแล้ว ดูกระภิกษุทั้งหลาย ทายกพึงรู้จักประมาณในธรรมวินัยที่กล่าวไว้ชั่ว ปฏิคาหกไม่จำต้องรู้จักประมาณ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะธรรมท่านกล่าวไว้ชั่ว บุคคลใดมากได้ในมิจฉา วิปริตพาให้ชนฉิบหายได้ ความเห็นผิดนำชนเสื่อมสูญไป มิจฉาให้ไม่เกื้อกูลหนุนทุกชน บุคคลมากสัมมาพาทิฏฐิ มีดำริสุขชนคนทั้งหลาย เสริมสัตธรรมนำออกอสัตธรรมใจ รู้ทางให้สุขโปรดประโยชน์ชน มิจฉาทิฏฐิเห็นได้ในโทษสู่ มิจฉาอยู่สู่เห็น เป็นโทษให้ มิจฉาทุกข์หาสุข เข้าสู่ใจ มิจฉาให้ได้ทุกข์ไร้สุขธรรม โมฆะบุรุษมัคคลิไร้ในประโยชน์ นำซึ่งโทษเกื้อกูลหนุนธรรมไร้ นำฉิบหายพินาศชนสัตว์ไป ความทุกข์ให้ได้เสื่อมสูญ ไร้คุณธรรม ผู้ชวนเข้าวินัยไว้ชั่วติด ผู้เห็นผิดติดชั่วมัวหมองสี ผู้ประสบเคราะห์กรรมหานำดี ผู้ชั่วนี้หาบุญไร้หนุนนำ ผู้ชวนดีวินัยเข้าเอาดีให้ ผู้ชวนไปในทางดีมีบุญหนุน ผู้ชวนธรรมนำเห็นถูกปลูกจิตบุญ ผู้ชวนหนุนบุญมากนำทำถึงดี ทายกธรรมนำประมาณวินัยชั่ว ควรรู้ทั่ววินัยธรรมนำชั่วเห็น ปฏิคาหกไม่จำต้องวินัยเป็น หารู้เห็นเป็นชั่วธรรมนำวินัย